ครับผมพี่น้องสวัสดียามเย็นครับผม แดดดีมากครับเย็นวันนี้ พามาเก็บบรรยากาศ น้ำลงครับน้ำลงครับปลากระโดดไหมก็มีกระโดดอยู่ครับเห็นแวบๆแล้วก็ ครับที่บ้านศรีสมบูรณ์ครับตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัยบุรีรัมย์ก็ น้ำลงเร็วมากครับวันนี้มาเก็บบรรยากาศนะครับช่วงเย็นกันครับไปกันครับผม บรรยากาศช่วงเย็นครับแสงครับสะท้อนมาแล้วพี่น้อง ด้านหน้าครับด้านหน้า ครับ ปลากำลังเริ่มกระโดดโอ้ เต็มเลยครับนู่น อย่างเยอะ ดูครับ นี่ไม่โอ้นี่กำลังเข้ากำลังเข้าเลยโอ้ เอากำลังกระโดดเลยครับโอ้โห โอ้อย่างนี้เห็นชัดเลยครับมันตัดกระแสง ดูครับดูครับโอ้ ดู <laughs> ซ้อมกระโดดโอลิมปิก ว้าวโอ้ อย่างนี้เยอะเลยครับนี่ ดูครับ เยอะเลยครับอยู่ใต้ใบไม้ อันนี้เป็นสูตรครับกันไม่ให้กระโดดกลับ ปลาเริ่มกระโดดช่วงเย็นครับ ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ โอ้โห สายรุงตุงตัง โอ้ดูครับ โอ้อันนี้มีแบบใหม่มาด้วยครับนี่ <laughs> โอ้ฝั่งนู้นเยอะเลยนะ เดินมาดูฝั่งนี้ครับดูชัดหน่อย โอ้โหดูครับ โอ้ย ดูครับกำลังเริ่มกระโดดนู่น โอ้ ครับน้ำตัดกระแสงเป็นสีเหลืองโอ้เอา เดี๋ยวดูใกล้ๆครับดูเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ทางนู้นเริ่มกระโดดแล้วลูก อ้าวช่วงเย็นครับช่วงเย็น เริ่มกระโดดกันแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ เยอะมากครับ โอ้ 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 นู่น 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 <laughs> โอ้ เข้าไปแล้วครับ โอ้ อันนี้เขาจะมีระบบล็อก เข้าไปแล้วห้ามกระโดดออก โดดออกไม่ได้ครับ โอ้โห จะตักแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ดูครับ ดูครับ ตักมาแล้ว ตักมาแล้ว ไม่ ไม่ โอ้ กระชังนี้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ก็มีระบบกันกระโดดกลับ โอ้ นู่นยังร่วงอยู่ครับ โอ้โห โอ้ กำลังมาเลย กำลังมาเลย ดูครับ โอ้โห พี่น้อง เดี๋ยวลุ้นอันนี้ ลุ้นอันนี้เยอะมาก โอ้ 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 สดๆ ครับ สดๆ โอ้ ปลากำลังกระโดดอยู่ครับ อันนี้มีระบบล็อกครับ ตกไปตุ๊บ กระเด็นกระดอนออกมาไม่ได้ครับ มีตัวล็อก เป็นภูมิปัญญาพี่น้อง แก้ไขไปตามสถานการณ์ครับ จะเข้าแล้วกระโดดกระเด้งออก อันนี้มีกันกลับครับ กันกลับ โอ้ ยกกี่รอบครับเนี่ย เริ่มมารอบเลย
กี่รอบเลยรอบนี้
โอ้ รอบที่สามพี่น้อง เกือบเต็มกระติกแล้วครับ ดูครับ คือไม่รอบเลย โอ้โห เต็มแท้ครับ เต็มแท้ <laughs> ลุ้น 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 โอ้โห ตก ตก ปลาสวยครับ ปลาสวย เราจะกระโดดช่วงเย็นนี่แหละครับ ได้ลุ้นแท้พี่น้อง เริ่มกระโดดแล้วครับ ดู ดู โอ้ โอ้ โอ้ดู โอ้โหกระโดดเยอะเลยครับโอ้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  โอ้ ช่วงกำลังยกปลาอันนี้ขึ้นมาครับโดดโอ้กระโดดเยอะมากโอ้โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ หย่อนมาแล้วครับ แม่ เอารอดูครับรอลุ้นตอนหย่อนใหม่ๆนี่แหละ นะครับ โอ้ โอ้ดูชนจากข้างล่างเต็มเลย อ้าวไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ ยกมาแล้ว มีเยอะเลย มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ จะตักปลาแล้วครับจะตักปลาแล้วครับ ครับดูครับดูครับ ดู ตักยังไม่ทันเสร็จกระโดดเข้าอีกแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยเนาะมือยาว <laughs> มือยาวดูครับ
มือยาว
มือยาวยาว การยามเย็นครับเรามาซื้อปลาไปแล้ว โอ้โหเริ่มโดดอีกแล้วโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ โดนซักเลยได้5 ตัว โอ้โห ตอนนี้เริ่มแซวซะอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหดูโซ่แป๊บเดียวดู ได้เป็น10 กว่าตัวอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โหมันจน <laughs> เกียร์ปลากระโดด กระโดดเป็นช่วงๆครับกระโดดเป็นช่วงๆ มาเริ่มมาแล้วดู ดูกันเรื่อยๆครับดูกันเรื่อยๆมาแล้วโอ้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  โอ้ โอ้โอ้กระโดดข้ามไปเลย โน่โน่โน่โอ้เข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว เหมือนเตะตะกร้อลอดห่วงเลยครับปิ้วปิ้ว โอ้ดู เข้าไปอีกแล้ว ได้เยอะแล้วนะได้เยอะแล้วนะ โอ้ ช่วงเย็นครับตอนกลางวันกระโดดเยอะครับ แดดแรงๆ โอ้ดูเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว โอ้โอ้ อ้าวเชียร์กระชังนี้ครับเชียร์เปลนี้ เข้าเร็วมากครับ ดูครับแป๊บเดียวเมื่อกี้จะได้ตั้งเยอะแล้ว ดูครับสดๆครับสดๆ นี่เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วโอ้ มาแล้วครับ โอ้แป๊บเดียวเองดู โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ <laughs> โอ้ โอ้ดูข้ามไปเลย โอ้ อย่างมันนะ โอ้เข้าไปแล้ว วางถูกตำแหน่งครับอันนี้เพลงโอ้เข้าไปแล้วครับดู เข้าเยอะมากครับเข้าไว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ร่วงครับมีร่วงกินด้วย เอ้า เดี๋ยวดูตอนกระโดดเยอะๆครับเดี๋ยวมาเป็นละลอก เจ้าของยังไม่มายกเลยครับเยอะแล้ว โอ้โอ้โอ้เยอะมากเยอะมากโอ้โห ดูครับแป๊บเดียวดู จะได้ เยอะมากเลย ดูครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวพาเดินเก็บบรรยากาศด้านล่างครับยามเย็นพี่น้องโอ้โอ้ มาเริ่มมาแล้วโอ้ตัวใหญ่โอ้โอ้โอ้เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โอ้ โอ้ โอ้เข้าไปแล้วครับโอ้เยอะมากเยอะมากเอาล่วงครับล่วง โอ้โอ้ มาแล้วครับ โอ้ดูครับ โอ้โอ้เยอะมากโอ้โอ้ โอ้โห เยอะมากครับเยอะมากครับ นี่ครับบรรยากาศด้านล่างครับโอ้เสียดเบ็ดมารอแล้วครับผมตกปลากดกัน น้ำลงเร็วมาก 3-4 วันที่แล้วมานี่น้ำนี่อยู่นี่เลยปริมปริม2 วัน 3 วันเองครับน้ำลงหวบไปเลย ด้านล่างจะไม่กระโดดครับโดดน้อยมันลงไปเร็วมาก2 วัน 3 วันน้ำไปแบบ มันก่อนนี่ยังยกยอยังต้องอยู่ขอบๆตรงนี้เอง หาอยู่หากินพี่น้องยามเย็นหากับข้าวกัน มาซื้อบ้างตกเองบ้างหาเองบ้าง นี่ครับ เดี๋ยวมารอตกปลากดกลางคืน โอ้มีตอดมีตอดทางนู้นใส่แล้ว อันนี้ก็ตอดครับอันนี้ก็ตอดพี่น้อง ตอดไปครับ เอา ตอดโชว์กล้องสักตัวนะ ง่ายๆว่ะ โอ้โอ้อย่า โอ้ เขย่ากรุงกริงกรุงกริงเลยดูดูดู โอ้เอาละครับเอาละครับอันนี้แหละ ยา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  อันนี้อันนี้โอ้ดู เอ้ กระชากคุย เอาเดี๋ยวแก้มือใหม่พี่ต้องแก้มือใหม่โอ้มันดึงแรงมากจักใจมาก โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับมานี่เละเป็นโกงเลยครับ
ดู
นี่ เอา รอจนได้เลยนะ นี่ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับเรียบร้อยดีดึงคูตั้งนาน โอ้โอ้ทางนู้นก็ต้องคลิงต้องคลิงครับ อ๋อรอลุ้นอีกจักหน่อยนึงพี่น้องกำลังมัน พี่น้องเอาละครับมีตอดอีกแล้วครับมีตอดอีกแล้ว ตอดซะน่ากลัวเลยครับดึงซะแบบเฮ้ยยยยยเนี่ยมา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  มามามา เอาหน้า ปึ๊บปึ๊บ ใส่แล้วครับผมนี่ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับเสมออยู่ เสมออยู่ อยู่ที่ไหนแล้ว
หลุดไปแล้ว
อยู่แต่ทุนอยู่แต่ทุน วันนี้ครับเชียร์อะไรก็มันไปหมดครับคนมันจะมันแต่อย่างโอ้ทางนู้นทางนู้น ทางนู้น
เหยื่อเขา ทิ้งแล้ว
พี่น้องค่ำแล้วครับได้อัดตัวหนึ่งได้ลุ้นไปตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวไปดู ด้านบนนิดนึงครับผม นี่ครับมาด้านบนโอ้โน่เจ้าของมาเก็บปลาแล้ว ดูครับยังเข้าอยู่ โน่นแต่มาเก็บปลาแล้วครับได้ตั้งเยอะโอ้นี่เอาอีกแล้วปลาขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ที่ขายไปหมดแล้วมั้งเราตา ฮะไม่รู้เอาเลยมาเท่าไหร่
เอ้
อ๋อ
ไวมากเลย
เข้าเยอะมากเลย
ไวมากเลยคะแนนอ่ะ คุณนำแล้วคะแนน
ได้กับข้าวเย็นสบายๆครับ
ทำแล้วเนี่ยก็หยุดกระโดดแล้วทำแล้ว
ยอดครับ นะครับบรรยากาศบ้านเราพี่น้องหาอยู่หากินดูครับยามเย็นยามเย็น สุดยอดครับผม วันนี้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้ว บรรยากาศยามเย็นเขาก็จะตกปลากันกลางคืนครับตกปลากดกัน เดี๋ยวว่ากันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้แค่นี้แหละครับ